มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ นิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋ง เพื่อนๆเคยได้ยินนิทานอีสปเรื่องเด็กเลี้ยงแกะไหมคะ เด็กชายคนเลี้ยงแกะ ชอบพูดปดเป็นประจำ อยู่มาวันหนึ่งนึกสนุกอยากแกล้งชาวบ้าน เลยตะโกนว่า ช่วยด้วย มีหมาป่าจะมากินแกะ ชาวบ้านก็หลงเชื่อค่ะ รีบออกมาช่วยกันใหญ่เลย เด็กเลี้ยงแกะเห็นเป็นเรื่องตลกที่ชาวบ้านถูกหลอก สุดท้าย พอวันที่หมาป่ามาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะจะทำอย่างไร จะมีใครมาช่วยไหมนะ วันนี้กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปดูนิทานเรื่องนี้กันค่ะ จากเรื่องเล่าแฝงคติสอนใจสุดอมตะของอีสปสู่นิทานอีสปคำกลอนแสนสนุกของคุณลุงตุ๊บปอง รายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งวันนี้เสนอตอน โก๊ะเลี้ยงแกะค่ะ
โก๊ะเลี้ยงแกะ เล่าเรื่องโดย ตุ๊บปอง ปั้นภาพโดย ณัฐพล ชัยวัฒน์ อ่านโดย พี่เพิงกี้ ท้องทุ่งกว้างใหญ่ เขียวไปด้วยหญ้าสุดลูกหูลูกตา มีหญ้าเยอะแยะ โก๊ะเดินเดินเดิน โก๊ะเพลินวิ่งวิ่ง โก๊ะเดินโก๊ะวิ่ง ท่ามกลางฝูงแกะ แกะกินหญ้าอ่อน โก๊ะนอนสบายจัง ซ้ายขวาหน้าหลัง เสียงดังแอะแอะ ลืมตาปิ๊งปิ๊งสนุกจริงฮ่าฮ่าตะโกนก้องร้องว่าหมาป่ากินแกะ เสียงดังกังวานทุกบ้านทุกช่องได้ยินเสียงร้องหมาป่ากินแกะ ยายแย้มแง้มมองเดินกระย่องกระแย่งตาเยิ้มวิ่งแซงร้องหมาป่ากินแกะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องตั้งท่าลุงป้าน้าอาชวนกันมาเยอะแยะ มาถึงท้ายทุ่งป้าลุงยายตาไม่เห็นหมาป่าโก๊ะทำท่าแบะแบะ วันหนึ่งภัยมาหมาป่ามาจ้องเมียงเมียงมองมองจ้องจับกินแกะ โก๊ะตะโกนก้องพี่น้องยายตาช่วยด้วยหมาป่ามันมากินแกะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องเฉยชาลุงป้าน้าอาทำท่าปากแบะ ยายแย้มแง้มมองเดินกระย่องกระแย่งแต่เยิ้มยิ้มแฉ่งนอนแอ้งแม้งเฉยแหะ ทุกคนเฉยเฉยหมาป่าเลยอร่อยกินแกะใหญ่น้อยแหมอร่อยจริงแฮะ แกะเกือบหมดฝูงอยู่ในพุงหมาป่าโก๊ะเดินก้มหน้าน้ำตาหยดแม่แม่
เพราะว่าโกชอบโกหกคนอื่นพอเกิดภัยมาจริงๆเลยไม่มีใครเชื่อค่ะน่าสงสารแกะที่ถูกกินแล้วก็น่าสงสารโก๊ะที่แกะหายไปเกือบหมดฝูงเลยกุ๋งกิ๋งว่าถ้าโก๊ะกลับบ้านไปโก๊ะต้องถูกดุแน่ๆเลยค่ะแย่เลยเนาะ ถ้าโก๊ะไม่เป็นเด็กชอบโกหกก็คงจะดี สัปดาห์หน้ามาสนุกกันต่อกับนิทานที่กุ๋งกิ๋งจะนำมาฝากในรายการนิทานสนุกกับกุ๋งกิ๋งมาเป็นเพื่อนกันกด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋ง Happy World กันไว้นะคะกุ๋งกิ๋งมี Facebook แล้วนะ เข้าไปคุยกันต่อได้ที่ Facebook กุ๋งกิ๋ง Happy World สำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ